สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นปั๊มโยชิหกหุ่นนะครับแต่แรงครับ เครื่องก็เป็นยันม่าห้าแรงเพลาทดนะครับ ตัวนี้ไม่มีสตาร์ทกุญแจนะครับยกวาล์วนะครับ มาเดิมๆนะครับไม่มีแกะซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นำมาใช้งานได้เลยนะครับที่ปั๊มเป็นปั๊มสามสูบโยชินะครับ แต่แรงใช้ได้เลยนะครับ ความแรงใช้ได้เลยนะครับใช้งานจริงไม่ต้องเร่งขนาดนี้ก็ได้นะครับที่เป็นการเทสนะครับแป๊บฉีดยาราคาร้อยกว่าบาทนะครับพี่ แป๊บดีวันนี้จะแจ๋ววันนี้นะครับ ตัวนี้มีด้ามยกด้วยนะครับยกสี่มุมนะครับ ท่านใดสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ดีเซลนะครับเผาทดด้วยประหยัดแน่นอนครับยันม่าห้าแรงครึ่งนะครับ